สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้นะครับผมช่างเจมส์จากทางร้าน JKT นะครับ เดี๋ยวมารีวิวส่งงานให้กับลูกค้าก่อนที่จะจัดส่งนะครับผม ตัวนี้ของคุณวินัยนะ ออเดอร์มาทาง Shopee นะครับผม ก็เป็นรุ่นรากหญ้านะครับ ตัวนี้นะ เป็นรุ่นอัปเดตใหม่ล่าสุดของปี 2025 นี้เลยนะครับ ลูกค้าท่านไหนที่กำลังมองหาเสียง ตัว preamp ที่เสียงแนวพุ่งๆคมๆชัดๆนะครับ แนวโป๊ะๆนะครับผม เสียงหนาๆนะครับผม เสียงพุ่งๆตรงตัวนี้เลยนะครับนะงบไม่เกิน 2,000 นะครับผมสำหรับตัวนี้นะ แล้วก็มีประกันพังซ่อมฟรีตลอดใช้งานเป็น sub แยก sub ก็ปรับความถี่ได้เห็นผลนะครับ เดี๋ยวลองฟังดูนะครับผมใส่หูฟังนิดหนึ่งนะครับ
จังได้ละที
ผมตั้งความถี่แฟลตนะ ไม่ได้ boost ไม่ได้ cut นะครับ
เขาเปิดโต๊ะตำแหน่งเจ้าของหัวใจ
ลองดูนะ
สุดท้ายก็ได้แต่นั่งห้องไห้ น้ำตาไหลเพราะปานฟ้า หัว ได้เป็นคนแพ้ตั้งแต่บ่ทันบอกฮักได้เป็นคนฮักเป็นได้ก็แค่ในฝัน จบแล้วอวสานก่อนหัวใจแหลกลานปิดตำนานฮักเขาข้างเดียว อยู่ซื่อๆก็ดันสิพี่เอาใจไปหามองเจ็บเพียงแค่ปลายเล็บเขาก็ยังบ่แลบ่เลี้ยวบ่ต้องโทษไผ ใจมันบ่เฟียวถามเจ้าของคำเดียว ว่าจือบ่ ว่าจือบ่ ว่าจือบ่หัวใจ ถามเจ้าของคำเดียว
ความถี่ sub นะครับผมหัวเบสหางเบสนะครับ หัวกระเดื่องมาครบเลย ลูกค้าลองใส่หูฟังฟังดูนะครับ
เดี๋ยวมาฟังสนุกสนานให้กับพวกเราวงกีนารีด้วยกันแล้วกัน
อันนี้หัวกระเดื่อง ไปต่อกับความถี่ mid low ครับ ใครไม่ชอบความถี่อืดๆก็หมุนกลับมานะครับ ได้ลูกนุ่มๆแน่นๆเหมือนเดิม
เป็นจังไดละทีนี้เขาเปิดโต๊ะตำแหน่งเจ้าของหัวใจ สุดท้ายก็ได้แต่นั่งห้องไห้ น้ำตาไหลเพราะปานฟ้า หัว ได้เป็นคนแพ้ตั้งแต่บ่ทันบอกฮักได้เป็นคนฮักเป็นได้ก็แค่ในฝัน จบแล้วอวสานก่อนหัวใจแหลกลานปิดตำนานฮักเขาข้างเดียว อยู่ซื่อๆก็ดันสิพี่เอาใจไปหามองเจ็บเพียงแค่ปลายเล็บเขาก็ยังบ่แลบ่เลี้ยวบ่ต้องโทษไผ ใจมันบ่
นะครับผมก็จะประมาณนี้นะครับผมในรุ่นรากหญ้านะครับ ลูกค้าท่านไหนสนใจก็สามารถแจ้งเข้ามาได้นะ ตอนนี้ของยังมีพร้อมส่งอยู่นะครับ เบอร์โทรติดต่อที่ 9644001นะครับ 0849644001 ได้เลยนะครับนะขอบคุณลูกค้าที่ออเดอร์เข้ามานะครับผมแล้วก็เดี๋ยวลูกค้าท่านไหนที่จะออเดอร์ทาง Shopee นะครับเดี๋ยวผมทิ้งในเรื่องของลิงก์การที่จะกดสั่งซื้อให้ในรายละเอียดของคลิปนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวจะ โพสต์เอาไว้ให้ใน คอมเมนต์ด้วยนะครับผมขอบคุณลูกค้ามากๆครับสวัสดีครับ